สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้สินค้ามาใหม่อีกแล้ว สวยๆนะครับคุณผู้ชม สองสามอย่างนะครับวันนี้ เริ่มจากตรงไหนก่อนดี เอาตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเอื้องคำตาดำนะครับ เป็นไม้กอนะ ก็สวยๆนะครับ เอื้องคำตาดำ ลำก็จะออกแดงๆนะครับ เป็นป้องๆเลยเนาะ อันนี้เป็นเอื้องคำตาดำจากประเทศพม่านะครับ สินค้าเพิ่งมาใหม่วันนี้ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นเอ่อเอื้องสายตาดำนะครับ เอื้องสายตาดำ หรือสายมรกตเล็กนะครับคุณผู้ชม มันจะมีทั้งเป็นแบบเป็นแบบกอนะครับนะ แล้วก็เป็นแบบมัด แบบมัดก็มีนะครับ อันนี้เป็นเอื้องสายมรกตเล็กนะครับ หรือเอื้องสายตาดำนะ ดอกก็จะออกตรงปลายข้อนี้นะครับสายตาดำหรือสายมรกตเล็กนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรกันแน่ กุหลาบเขียวหรืออะไรสักอย่างนะครับ ต้นก็จะเขียวๆหน่อยเนาะ เหมือนเหมือนต้นกุหลาบนะครับ พวกพม่าเขาจะเรียกเป็นกุหลาบเขียว แต่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่เคยเห็นดอกมันก็แปลกดีนะครับ อันนี้นะ ดูลักษณะการออกดอกก็จะออกเป็นฝอยๆนะครับ ตรงกลางนี่เนาะ เหมือนดอกหมากนะคุณผู้ชม ก็เขียวดีแปลกดี ใครยังไม่มีสะสมก็เเอาไปเลี้ยงได้นะครับ ใครที่ทราบชื่อก็เม้นบอกหน่อยนะครับ อันนี้นี่คือไม่ไม่รู้จัก มันก็เหมือนอมองบางมุมก็เหมือนเขาพระวิหารนะเนาะ มองบางมุมก็เหมือนเอ่อเหมือนอะไร เหมือนกุหลาบแดง ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องเอ่อเอื้องผึ้งนะครับ เอื้องผึ้งสวยๆเลย ซื้อก็แนะนำไม่ซื้อช่วงนี้นะครับ เอื้องผึ้งเนาะ เพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะออกดอกแล้ว เอื้องผึ้งจะออกดอกก่อน ชนิดอื่นนะครับ แล้วยิ่งถ้าถูกแกะออกมาแบบนี้ก็จะยิ่งออกดอกไวขึ้น ถ้าซื้อหลังจากนี้ช่อดอกออกมาก็จะเสียหายนะครับ ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปช่วงนี้ก็คือ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆเขาก็จะแทงช่อดอกออกมา แล้วก็ช่อดอกก็จะไม่เสียนะครับ แต่ผมชอบกอนี้ลำมัน ลำมันแดงแล้วมันอ้วนมาก มันดูแข็งแรง ในความรู้สึกนะครับ มันดูแข็งแรงมากกว่าแบบนี้เนาะ มันจะเป็นเอื้องผึ้งป่าแล้งนะครับ อันนี้นะ ป่าแล้งเหมือนอยู่ที่แดดนะครับ เอาไปมัดติดขอนได้เลย เดี๋ยวผมจะเอารูปเอื้องผึ้งเป็นกอกอขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันสวยมาก ปลูกเอื้องผึ้งก็ต้องปลูกเป็นกอนะครับ มันจะออกดอกอลังการ ซื้อทีแรกอาจจะแพงนิดนึงนะครับ แพงนี้ก็สวยครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกใส่แผ่นไม้ไว้ให้ดูนะครับ เอาไว้แขวนรอชมดอก แล้วก็จะเอาตัวอย่างที่ปลูก ปีที่แล้วออกดอกดกมากเกือบสามสิบช่อ เอามาให้ดูนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องคำนะครับ เอื้องคำ งามกว่าชุดที่แล้วอีกคุณผู้ชม กอใหญ่ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ มีสองสามกอนะ เอื้องคำก็งามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำธรรมดากับคำตาดำเทียบให้ดู ลักษณะต้นมันก็จะคล้ายๆกันนะครับนะคุณผู้ชม แต่เราจะสังเกตได้จากลำเขาจะออกเป็นสีแดงหน่อย คำตาดำนะครับเนาะ มันจะออกแบบว่าแดงๆอมน้ำตาลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างที่ว่ามันชัดเจนให้ดูนะครับ <coughs> นี่ครับคุณผู้ชม ลำจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆหน่อย แล้วใบเขาก็จะแข็งนะครับ ใบจะแข็ง แล้วก็จะยาวๆนิดนึง ส่วนถ้าเป็นเอื้องคำธรรมดานะครับ ใบเขาจะอ่อนนะ ใบจะอ่อนๆ พับๆหน่อย นี่นะครับ อันนี้เป็นเอื้องคำธรรมดานะครับ ลำก็จะเป็นแค่สีเหลืองอมเขียวนะครับ จะไม่ออกแดงเนาะ จะไม่ออกแดง แต่ถ้าเป็นคำตาดำเนี่ย ลำเขาจะออกเป็นสีแดงๆหน่อย น้ำตาลแดง อันนี้เป็นเอื้องคำตาดำนะครับ สนใจอยากได้อะไรก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ เบอร์โทรร้าน หรือจะแอดไลน์สอบถามได้เลยนะครับ นี่ก็สวยนะครับ สามอย่างสี่อย่างนะครับ สวยๆมากๆ เอื้องคำพม่านะครับ เอื้องผึ้ง เอื้องคำตาดำ เอื้องสายตาดำหรือสายมรกตเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นเอื้องผึ้ง อันนั้นก็เป็นกุหลาบเขียวแล้วกัน ใครทราบชื่อก็ เม้นบอกหน่อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการปลูก เอื้องผึ้งแล้วก็ออกดอกนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนาะ หลายท่านที่เคยติดตามก็จะจำได้ว่าผมแขวนไว้ตรงห้องครัว ดอกออกอลังการมากเลยครับคุณผู้ชม ถ้า ถ้าปลูกหลายๆกอนะ มันจะสวยงามขนาดไหน เอื้องผึ้ง กอใหญ่ๆแบบนี้มันหาไม่ค่อยได้แล้วนะคุณผู้ชม มันค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เวลาลมพัดมามันก็จะพลิ้วไหวหน่อย เหมือนมีชีวิตชีวานะครับ เสน่ห์ของกล้วยไม้ป่า สะสมไว้นะครับ
ยิ่งถ้าปลูกเป็นไม้กอนะคุณผู้ชมก็จะยิ่งปลูกง่าย อันนี้ผมจะใส่ตอไม้ ตอไม้นี่ก็แขวนอยู่ในโรงเรือนนานมากแล้วครับ จนมีตะไคร่ขึ้นแล้วเนาะ เวลาเราปลูกเราก็เอากล้วยไม้แปะวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลูกใส่ กอนี้แล้วกัน นี่คุณผู้ชม ไม่ต้อง เสียเวลาปลูกนะครับ ถ้าซื้อเป็นกอนะ ปลูกใช้ระยะเวลาในการปลูกไวขึ้น นี่ครับประมาณนี้ แค่นี้ก็สวยละ เรา เอา วางไว้บนแผ่นไม้ ยิ่งถ้าเป็นตอใหญ่แบบนี้นะ อายุการแขวนก็จะอยู่ได้ยาวนานมาก อีกอย่างก็จะโชว์ตอไม้ด้วย จะดูยิ่งเป็นธรรมชาติใหญ่เลย ถ้าใครชอบแนวนี้ก็แนะนำให้หา ตอไม้นะครับ ใส่ไว้ ปลูก เอื้องผึ้ง เอื้องคำ เป็นกล้วยไม้เบสิกมากนะคุณผู้ชม คือเลี้ยงง่าย ไม่ต้องประคบประหงมอะไรมากมาย แค่ช่วงถึงเวลาเรางดน้ำ อย่างกรณีไม้ที่ปลูกใหม่นะครับ หลายท่านจะถาม คุณแนทจะต้องงดน้ำไหม ถ้ากรณีไม้ที่ปลูกใหม่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องงดน้ำนะครับ รดน้ำตามปกติ เวลาดอกเขาบานแล้วเราถึงจะงดน้ำดอก อายุดอกของเขาก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับ สองปี สามปี หลายท่านบอกว่าเอื้องผึ้งเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่เคยออกดอก อย่างกรณีนี้นะครับ ถ้ามันเป็นไม้ที่ว่าเราเลี้ยงมานานแล้วเนี่ย คุณผู้ชมหนักมาก อย่างตอใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือกอที่อยู่ในวิดีโอปีที่แล้วนะครับ ที่ดอกดกดกมากที่อยู่แขวนอยู่ข้างห้องครัวนะครับ ชุดนี้เราควรจะงดน้ำเนาะ เพราะว่ารากเขาเดินไปทั่วขอนละ ขอนนี้อายุน่าจะประมาณ ปีนี้น่าจะปีที่สี่แล้วนะ งามมากคุณผู้ชม หนักมากด้วย ดอกจะออกดกขนาดไหนดูรากฝอยเขาคือขึ้นมาข้างบนนี้เลย อันนี้ควรจะงดน้ำนะครับ ส่วนไม้ที่เราปลูกใหม่เราก็รดน้ำได้ตามปกติเลยครับ แขวนไว้ก่อนมันค่อนข้างหนัก พวกนี้จะไม่ไม่ไม่ได้ขายนะครับ เอื้องผึ้งกอใหญ่นี่เนาะ เราจะเอาไว้โชว์ให้กับลูกค้านะครับ ว่าดอกเป็นแบบนี้เอาไว้ถ่ายทำวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าจะปลูกเป็นเอื้องคำกอก็งามนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไม้กอเนี่ยคุณผู้ชมหาตอไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มัดติดแบบนี้เลย ใช้ลวดใช้อะไรมัดนะครับ จัดทรงให้มันดูแบบว่าเข้าท่าเข้าสีเข้าทีหน่อย นี่ประมาณนี้ คุณผู้ชมงามเลย ดู ดูกอข้างบน นี่นะครับ แล้วเราก็แขวนได้เลย พวกนี้เดี๋ยวก็รอชมดอกนะครับ รดน้ำปกตินะครับ งาม อันนี้ก็จะเป็นเอื้องคำนะครับ หากสนใจสินค้าอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ก็จะมีเอื้องคำพม่า เอื้องคำตาดำนะครับเนาะ แล้วก็มีเอื้องผึ้งกอ ถ้าแพรเล็กๆหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ากอใหญ่ๆก็ ก็ ก็ยังมีอยู่นะ รู้สึกว่าจะ สองสาม กอ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ สนใจอะไรก็รีบโทรมานะครับ เพราะว่าคนดูเยอะนะ คุณผู้ชม ถ้าลังเลก็อาจจะหมดก่อนนะครับ จองก่อน โอนเงินก่อนเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีปลายทางแล้วนะครับ ทางร้านขอยกเลิกเก็บเงินปลายทางนะครับ อยากได้ก็ต้องโอนอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไปละครับ ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ